อีหลักหกครับ นี่ครับ กระเบื้อง ที่กับมามาทำครับ วันนี้ก็เตรียมตัวพร้อมแล้วครับทีนี่ก็พร้อมแล้วครับ ก็แต่คลิปนี้ต้องเอาไปตัดครับเพราะว่าเพลงลิขสิทธิ์เข้า ก็ เฮียเนตต้องถอยรถไปกับงูใช่ไหม เทเนต ต้องถอยคันแดงไปกับงูใช่ไหม นี่ครับเฮียเนตทำงานไม่ค่อยดีเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเราถอยขึ้นคันแดงไปถอยได้กับเราเด้อ เดี๋ยวเราตับกล้องอ่ะนี่ครับ ก็ไปกับคันแดงครับ ก็ไม่ต้องไปถอยเอาของไปไว้อีกคันด้วยครับ ก็วันนี้ เฮียเนตครับก็กลับไปครับ เดี๋ยวเราตับกล้องไว้ก่อนครับคันแดงไม่มีกระจกครับเฮียเนตเอาไปซ่อมครับ นี่ครับ ช่างเนตเอาไปซ่อมครับ ก็ นี่ ช่างเนต เฮียเนต เตรียม เดี๋ยวพี่เนตบอก ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวฉันตีจบคลิปก่อนครับ ไปทำงานก่อน โอเคครับ สวัสดีครับ